สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับผมวันนี้จะพาทุกคน ไปดูมุมถ่ายนอกรอบรับปริญญากันครับกับน้องดาวครับผม วันนี้ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับจะใช้กล้อง ดี เอฟ ครับกับเลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น แซด หก กับเลนส์ยี่สิบแปด หนึ่งจุดแปด ครับผม เดี๋ยวลองไปดูกันครับดูครับ ได้บิดตัวซ้ายไปอีก หนึ่งสองสาม ไม่แต่งเองได้เลย
หกสกกระเบือด้วย เนี่ย
เบี่ยงมาโอเค ดีมากครับ อีกรอบหนึ่ง สองสาม สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอามือซ้าย หนึ่งสองสาม เอียงหัว เอามือตรงๆ หนึ่งสองสามดี ลองเอียงหัวหน่อยใช่ สาม สองสาม ต้องดาวทางนี้ด้วย มองไปทางนู้น หนึ่งสองสาม สองสาม โหหลุดโฟกัสแล้วหนึ่ง โฟกัสเองดีกว่า หนึ่งสองสาม ยังไงบ้างอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ย้าย location มาอยู่อีกจุดหนึ่งที่เป็นที่นิยมของจังหวัดนครปฐมเลยครับโซนแถวนี้จะเป็นถนนคนเดินนะครับไปดู location แต่ละที่กันครับ อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวมาเจอ item ลับ นี่นะครับวันนี้ผมมี item ลับหนึ่งอย่าง หาซื้อแบบตลาดนัดทั่วไป ไม่ต้องสั่ง Shopee ให้เปลืองตังค์ ดี ดีมากเลยหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เป็นหัวมาทางนี้โอเคอย่างนี้แหละ หนึ่งสองสาม สองสามนี่เอียงคอหน่อย หนึ่งสอง เป็นไงบ้างครับ
ร้อน
ร้อน เขียวๆตรงเนี้ยครับ มันดูแบบรั้ว ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะ
ผมหน้ามาแตกไหม
แต่สะบัดสะบัดก่อนใช่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคสบายได้นั่ง ตรงนี้บ้างตรงนี้บ้าง
ตรงไหน
ตรงนี้ลุกขึ้นมา ยิ้ม หนึ่งสองสาม แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปทัดไม่ทันขาวเกิน
ขาวเกินเหรอ
หนึ่งสองสาม เชิดหน้า สองสาม ลองเอาอุ้งมือแบบแตะนะ ไว้คิ้วขวา ถูกต้องอาเชิดหน้าไหม หนึ่งสองสาม โอ้โห
อากาศเป็นไงฮะ
อากาศนครปฐมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
อ่อนอ่อนอ่อน อ่อน
แบบบรรยากาศแบบใบอ่อนจัดอะ ใบอ่อนแบบว่า สุดยอด
ใบอ่อนกรอบอ่ะ
<laughs> กรอบเลย ประตูนี้ น่าสนใจไหม น่าสนใจ พูดเองเออเองเลย หนึ่งสองสาม โอเค ตรงนี้บ้างไหม กำแพง เขาทำใหม่อ่ะตรงเนี้ย ไป สาม เกาะมา นี้ ถูกต้อง หนึ่งสองสาม เออขอมอง
ถึงเอาปะ
ไม่ทางแต่มันจะร้อนตูด จะร้อนตูด
อ่ะอันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ทำใช่ปะ
ไม่ทางไม่ทาง เออมันจะได้แบบนั่งง่าย ใช่ ห้อยขามาข้างนึงเอาขา ขาขวาชันดีกว่าขวาชันซ้ายเหยียด หนึ่งสองโหแสงหายครับ แสงหาย มุมตรงนี้คือแบบแสงลงมาคือแบบสวยมากครับ ว้าว กดนะมึงกดนะมาเชิดหน้าขึ้นมา มือขวาเท้าขาขวา หนึ่งสองสาม จริงๆเรานั่งทำเป็นล้อรถได้ไหม นั่งแบบขดตัวกลมๆตรงนี้ เราได้ล้อรถแล้วข้างหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ซอยหนึ่งครับ เป็น location ที่แบบว่า ริมคลองเจดีย์บูชาครับผม จะได้เป็นมุมที่ฉากหลังอาจจะเห็นองค์พระ เดี๋ยวต้องไปรอดูกันครับ เปลี่ยนเลนส์แล้วครับ เป็น ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เอส ของ Nikon แซด หก ครับ เรา
พร้อมพร้อม
เรารู้ว่าก่อนดีกว่า มือขวา เออลมพัดปล่อยมันปล่อยมัน อีกทีอีกทีปล่อยให้ลมพลิ้วไป เล่นไปเล่นไป มาถึงจุดนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ยังอุ่นๆอยู่แต่หลังหลังแฉะแล้วนะ
ยังอุ่นๆอยู่ หลังแชร์แล้ว สู้ต่อนะ สู้ต่อ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม บิดขวาไปอีกนิดนึงพอ โหเลนนี้แบบถอย Nope. ถอยโลเดียวยังไม่พอ ถอยสองโลก็ยังเหลือเยอะเลย เสียงไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้
ร้อนอ่ะ
ร้อนไหม
ร้อนจะถอดออก
แต่ดีกว่าฝนตกเนาะ
อืม
ก็อยากจะฝากไว้ครับมุมถ่ายนครปฐมจริงๆมันก็มีเยอะครับแต่ส่วนมากคนที่ไปเที่ยวก็ จะมาแค่องค์พระแต่อยากให้ทุกคนแบบลองเดินเที่ยวนครปฐมดูบ้างครับมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย สำหรับวันนี้ ขอบคุณ น้องดาวมากๆครับ สุดยอดเลยคือผมอะชวนน้องดาวอะถ่ายตั้งแต่ตอนผมเรียนอยู่สมัยปีหนึ่ง
แล้วหนูอยู่มอะไร
มสี่มั้ง
อ๋อ
เออมสี่แบบวัยแบบใสๆเลย
จบปีปีสี่แล้ว
เออ
จบแล้ว
ตอนนี้จบแล้วห้าปีมั้งนานมากวันนี้ได้มาถ่ายด้วยกันแล้วจริงๆด้วย เป็นเกียรติมากที่ได้มาถ่ายงาน
ไม่เกี่ยวเหมือนกันค่ะ
นอกรอบรับปริญญาเนาะ ขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนครับฝากเพจ SAMAKARNS ไว้ในดวงใจของทุกๆคนด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยแน
อ่่า
subscribe ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรา อี พี หน้า อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไหนอาจจะมีกับน้องดาวอีกรอบนึง เป็นแบบชุดธรรมดาด้วยเนาะ อันนี้พูดไปแล้วอันนี้ออกคลิปด้วย
อะไรเยอะเอาไป
โอเค อืม เราต้องหาเวลาว่างกันโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเค หิวข้าวแล้วไปกินข้าวก่อน
บ๊ายบาย